สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับช่อง I am CHANAPEE กันอีกครั้งเช่นเดิมนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ อะไรนะ มาสอนว่าถ้าเราขายของทั้งหมดที่เกมเขาสามารถ ให้ขายได้ เราจะได้เงินทั้งหมดกี่บาทต่อชั่วโมงนะครับผม เห็นไหมตอนนี้ผมมีเงินตั้ง600,000จะ700,000แล้ว เดี๋ยวผมให้ดูว่าผมขายอะไรบ้าง ผมขายหมดนี่นะครับ ผมขาย ทุกชั้นเลยเพชรด้วยนะครับ ผมขายไอ้เพชรด้วยนะครับผม แล้วก็ ส่วนอันนี้ผมก็จะขายหมดเลยนะครับผม ผมขายทุกอย่างเลยนะครับผม เราจะมาดูกันว่าได้ เงินทั้งหมดต่อกี่ชั่วโมงนะครับผม เท่าที่ผมไปสรุปมาคร่าวๆนะครับ ว่าได้อาจจะไม่ได้ตรง มากเท่าไหร่นะครับผม จะได้อยู่ที่ 80,000 ถึง 100,000 ต่อชั่วโมงนะครับผม 80,000 ถึง 100,000 นะครับผม ต่อชั่วโมงนะครับ แล้ว ก็เดี๋ยวผมจะให้ดู การเปลี่ยนแปลงที่ ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวัน นะครับผม อันนี้ผมก็เป็นปูเป็นพื้นไม้นะครับผม ปูเป็นพื้นไม้แล้ว และตรงนี้ก็เป็นโซนอาหารกระป๋องกับพวกเครื่องชั่นเล็กนะครับผม ตรงนี้นะครับ ส่วนนี้เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กนะครับผม อันนี้จะเป็นพวกลำโพงทีวี พวก อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะครับผม แล้วก็ส่วนตรงนี้จะเป็น โทรศัพท์คอมพิวเตอร์ แล้วก็ เคสคอม แล้วก็เครื่องปริ้นนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกกีตาร์ แล้วก็ พวกเครื่องดนตรีต่างๆนะครับผม ครับ แล้วก็ตรงนี้นี่จะเป็น เพชรเลย จะอยู่กลางร้านเลยนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวก เฟอร์นิเจอร์ ต่างๆนะครับผม ส่วนนี้จะเป็นของเล่นนะครับ ตรงนี้จะเป็นผลไม้ต่างๆนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น เสื้อผ้านะครับผม แล้วก็กางเกง ส่วนตรงนี้จะเป็น ผลไม้ที่มันต้องอยู่ในชั้นนี้นะครับผม เป็นแครอทกับ แตงโมหรือเปล่า ผมไม่ทราบนะครับผม แล้วก็ส่วนนี้เป็นแคชเชียร์ แล้วก็ส่วนนี้จะเป็นพวกเครื่องออกกำลังกาย อันนี้ที่นอนนะครับผม นี่อันนี้ส่วนข้างหลัง อันนี้ก็จะเป็นเครื่องชั่งเป็นเครื่องชั่งเล็กเหมือนกันนะครับผม ส่วนนี้จะเป็นพวกเครื่องชั่งเล็กเหมือนกันนะครับ นี่เครื่องชั่งใหญ่จะอยู่ตรงนี้นะครับผมฝั่งซ้ายนะครับผมเครื่องชั่งใหญ่ ส่วนฝั่งขวาจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่นะครับผม ส่วนประตูตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของ แล้วก็เป็นห้อง manager ด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีการใช้ manager นะครับผมเผื่อ คนอื่นเขาเผื่อคนอื่นใช้แล้วมันอาจจะ อะไรอย่างนี้นะครับผม ส่วนนี้จะเป็นน้ำพุตรงกลางนะครับ แล้วก็มีต้นไม้ตรงนี้ แล้วก็รถใหม่นะครับผม นี่รถใหม่เป็นคัน เดี๋ยวผมพาไปดูว่าเป็นคันไหน สักครู่นะครับ อ้าวรถติด เดี๋ยวถ้าเงินผมถึง1 ล้านเดี๋ยวผมจะมาทำคลิป สร้างร้านใหม่ให้ดูนะครับผม เดี๋ยวสร้างเป็น2ชั้นใหญ่ๆเลยครับ ที่จริงผมจะซื้อคันนี้นะแต่ว่า ในอีกรหัสหนึ่งผมมีคันนี้แล้วมันขับยากมากคือแบบมันคันใหญ่อะครับผม รถของผมก็จะเป็น คันนี้ครับเกือบรองสุดท้ายเท่าที่เงินในเกมซื้อได้นะครับผม นี่เป็นคันนี้นะครับผมคันนี้ การจุของอยู่ที่ 2,500 นะครับผม ถามว่าทำไมผมซื้อรถคันใหม่โดยที่ผมมี manager อยู่แล้ว ซื้อไว้โชว์ครับผมซื้อไว้โชว์ ส่วนอันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับผมส่วนอันนี้คือ ความเร็วสูงสุดเท่าที่คันนี้สามารถทำได้โดยไม่ลงเนินและก็ขึ้นเนินนะครับผม ราคาของคันนี้อยู่ที่ 50,000 บาทนะครับผม 50,000 บาท ใครที่มีอะไรสอบถามหรือไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์เลย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปอย่างต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ